ซื้อขนมมารีวิวด้วย
ว้าวขนมอะไรครับเซเว่นวันนี้
ช็อกโกแลตจ้า
โอเค ว้าวน่ากินไหนเพื่อนๆดูหน่อย
ไปแกะกันเลย
หน้าตาเป็นยังไง
หน้าตามันคุ้นๆนะครับ
มาเลย
มาแกะ
อ๋อนี่มีเพื่อนมาด้วยเหรอ
ใช่
นี่เพื่อนชื่ออะไร
คิว
พี่คิว ไหน ดูช็อกโกแลตหน่อยครับ
เฮ้ยไม่ใช่สติ๊กเกอร์
ไหน
นี่
ไหนเพื่อนๆดูหน่อยสติ๊กเกอร์อะไรอ่ะ
ไม่ใช่สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์อะไรอ่ะ
สติ๊กเกอร์มันเป็นแผล
นี่ไง
สติ๊กเกอร์นะครับเก็บไว้
อ๋อไหนพ่อดูหน่อยให้เพื่อนๆดูหน่อยลูก
สติ๊กเกอร์
ไหนครับ
สติ๊กเกอร์
ขนมแกะแล้ว
ว้าวโหน่ากินอ่ะมีร่มด้วยอ่ะ เอาแกะกันเลยเซเว่น
แกะอันนี้ก่อน
แกะช็อกโกแลตกินก่อน แกะได้เปล่า
แล้วแกะด้านผิดมาเลยหนู แกะไม่ได้
เดี๋ยวต้องแกะให้มันนี่มา
อ๋อเจอที่แกะแล้ว
อ๋อ ไหนที่แกะเป็นไงเจอยัง
เจอแล้วเหรอ นี่หนูนี่มันน่าจะเป็นสติ๊กเกอร์หน่อย
ไหนแกะได้ยัง
แกะแล้วแกะแล้วแกะได้แล้ว
ว้าวเซเว่นดูแกะได้แล้วชิมก่อนลูก เฮ้ย
หรือว่าอย่ารีบอย่ารีบพี่ยังแกะไม่ได้
เอ๊ะ
นี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวหกดู
เว้นดูไม่ได้นะ
ว้าว ไหนไหนเซเว่นลองกินเปล่า
น่ากิน
เอาซ่อนไว้ก่อนกระดาษอะ
เป็นไง เป็นไงบ้างครับ
เอาเลย ต่างดาว
เอาพี่คิวลองชิมดู
เอาเลย
ไหนที่ว่าดูรูปอะไรที่ว่ากินรูปอะไรไปอ่ะ พี่อีกด้านหนึ่ง
ยาโลกา
ไหน ไอคิวกินอะไร
กล้องไหน
กองใส่รูปไหน
กินนมยาโลกา
อร่อยเปล่านั่งเลยจะไม่นั่งเลยครับ คิวนั่งก่อนขยับพี่คิวนั่งด้วย ว้าวหกแล้ว เอาใส่ไว้ลูกเอาใส่ไว้วางไว้กระทะเดี๋ยวเปื้อน นี่ให้ดูดิ โอ้โหเดี๋ยวเปื้อนใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้
มีเลือกกระดาษ
ลูกกระดาษใส่ตรงนี้ตรงนี้โอเควางไว้ตรงนี้ครับ
ไม่
นี่
หลุดได
อร่อยเปล่า
้ มันไม่อยู่นี่
โอเค นี่
ร่ม
ไปฮิว
คิวชิมได้อร่อยเปล่า เป็นไง
อร่อย เยี่ยม แลกกัน
โอ้ย
เดิน
จะโดน มาดูหน้าตามัน กล่องเป็นไง นี่ หน้าตากล่องเป็นงี้ซื้อมาที่ไหนเพื่อนซื้อมาที่ไหนอันเนี้ย
ที่เซเว่น
เซเว่นอีกแล้ว
เว่น
พวกเรานี่เป็นสาวกเซเว่นใช่ไหมครับ
เฮ้ยมันก็เขียนยาวด้วย
ไหน
นกจะหก
ว้าว ว้าวน่ากินนะ นี่นะครับเพื่อน
มันก็หางยาวด้วย
สติ๊กเกอร์
เอามาเลยเอามาแปะเลย
เอาแปะเหรอ
แล้วก็เอามาต่อ
อร่อยไหมรสชาติ
ก็เหมือนคนนะ ที่จะอร่อย
แต่ว่านี่
ระวังหกนะ
โอ้ย มันต้องติดกับเหล็ก
อันนี้เหรอครับ ติดอะไรก็ได้
ติดกับตู้เย็นก็ได้
เจี๊ยบหลุด
น่ากิน ไหน
ที่แขนดาว
แล้วค่อยไปติด
อ้าวหลุด ไม่หลุด ไม่หลุด ไม่หลุด
กระเป๋าสะพาย
อันนี้พี่จะกินหมดเลย เห็นไหม
พี่จะกินแว่นตาพี่แว่นกินรองเท้า
ไหนรองเท้า
เดี๋ยวพี่กินโรบ้ากับผวนกับนี้กับรองเท้า
ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่จะกินรองเท้าซื้อแว่นกินสองอันนี้นะ
ไม่ใจกินสองอันแหละ
แต่พี่ขอกินอันนี้
เฮ้ยพี่ของฉัน
แล้วเราจะเล่นอะไร
ก็จะแอบ
เล่นรถแมคโคร
เอาโอเคบ๊ายบายเพื่อนก่อน
เดี๋ยวเพิ่ง
บ๊ายบาย
แล้วก็เชียร์
ละไล
ก็แล้วก็เชียร์กูให้ใครใช่ไหมครับบ๊ายบาย